สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนนะคะ วันนี้พบกับ Kru Rose ค่ะในวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาเป็นชั่วโมงที่ 2 แล้วนะคะของเทอม 2 ค่ะ วันนี้นะคะก็เรียนเนื้อหาเรื่องการเสริมสร้างสุขภาพค่ะ ในหัวข้อการดูแลฟันและก็การล้างมือค่ะ อาทิตย์ที่แล้วนะคะ เราเรียนเกี่ยวกับการอาบน้ำไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็การสระผม อาทิตย์นี้นะคะเราจะเรียนเกี่ยวกับการดูแลฟันและก็การล้างมือ ซึ่งหัวข้อพวกนี้นะคะ อยู่ในสุขบัญญัติแห่งชาตินะคะ ที่นักเรียนควรปฏิบัติค่ะ หัวข้อแรกเลยนะคะที่เราจะเรียนกันก็คือ การแปรงฟันค่ะเด็กๆ เราไปดูการแปรงฟันกันค่ะ การแปรงฟัน ฟันมีหน้าที่อะไรคะ ฟันมีหน้าที่กัดฉีกใช่ไหมคะลูก และบดเคี้ยวอาหาร ถ้าเราไม่มีฟันจะทำให้เราไม่สามารถกัดหรือเคี้ยวอาหารได้เลย ดังนั้นนะคะเราจึงต้องหมั่นดูแลรักษาฟันให้สะอาดและแข็งแรง การดูแลฟันนะคะอยู่ในสุขบัญญัติแห่งชาติข้อที่ 2 นั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ ฟันเขาสะอาดแข็งแรงนะคะ ต่อไปเราจะมาดูวิธีการแปรงฟันค่ะ วิธีการแปรงฟันมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่ 1 นะคะ ต้องแปรงฟันให้สะอาดทั่วถึง ใช้ยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์นะคะ ข้อ 3 รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ข้อ 4 ตรวจสุขภาพฟันกับทันตแพทย์อย่างน้อยปีละ 2 ครั้ง ข้อ 5 ใช้ฟันให้ถูกวิธีนะคะ ข้อ1เนี่ยก็คือแปรงฟันให้สะอาดให้ทั่วถึงเลยต้องแปรงนานๆนะคะ ข้อ 2 ใช้ยาสีฟันที่มีส่วนผสมของฟลูออไรด์เพื่อป้องกันฟันผุ ข้อ 3 นักเรียนต้องรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ ไม่ทานพวกขนมที่มากเกินไปหรือพวกลูกอมนะคะ ข้อ 4 ก็พบคุณหมอนะคะ หมอฟันทุกๆ1 ปีพบ 2 ครั้งนะคะ ข้อ 5 ก็คือใช้ฟันให้ถูกวิธีก็คือ ไม่ใช้ฟันในการไปเปิดขวดน้ำอัดลมอะไรต่างๆนะคะ ใช้ฟันผิดวิธีก็ทำให้ฟันเราเนี่ยไม่แข็งแรงหรืออาจจะหักได้นะคะ ทีนี้เราจะมาดูการแปรงฟันกันค่ะลูก การแปรงฟันถูกวิธีสามารถปฏิบัติได้ดังนี้เลย 1 นะคะ บีบยาสีฟันใส่แปรงสีฟันให้พอประมาณ ไม่ต้องบีบเยอะนะคะ บีบแค่นิดเดียวพอค่ะ ข้อ 2 ค่ะ แปรงฟันด้านบนทั้งด้านหน้าและด้านในโดยปัดขนแปรงลงนะคะ ข้อ 3 ค่ะ แปรงฟันล่างทั้งด้านนอกและด้านในโดยปัดขนแปรงขึ้นนั่นเองนะคะ ส่วนข้อ 4 ค่ะ ฟันกรามโดยแปรงถูไปมาฟันกรามก็คือแปรงที่อยู่ด้านในสุดนะคะ หนู ก็แปรงถูไปมานะคะ ลูกแปรงเบาๆนะคะ ข้อสุดท้ายเลยข้อ 5 บ้วนปากด้วยน้ำสะอาดนะคะ นี่ก็คือขั้นตอนการแปรงฟันง่ายๆ ซึ่งคุณครูเชื่อว่านักเรียน สามารถแปรงได้ด้วยตนเองนะคะ นี่ก็คือขั้นตอนของการแปรงฟันนะคะ ลูกวิธีการแปรงฟันต่างๆค่ะ ต่อไปเรามาดูการล้างมือบ้าง การล้างมือ ช่วงนี้นักเรียนต้องล้างมือบ่อยๆนะคะ ไหนใครล้างมือไม่เป็นบ้าง วันนี้คุณครูมีวิธีการสอนล้างมือให้กับนักเรียนแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ เราควรล้างมือทุกครั้งนะคะ เราควรล้างมือทุกครั้ง เพราะว่ามือเนี่ยเป็นอวัยวะที่ใช้ทำกิจกรรมต่างๆ จึงทำให้มีโอกาสสัมผัสกับสิ่งสกปรกได้ง่าย มือที่สกปรกเนี่ยจะเป็นแหล่งแพร่เชื้อโรคได้ง่ายด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราจึงต้องรักษาความสะอาดของมือ คือล้างมือด้วยหาให้สะอาดนะคะ ด้วยสบู่อย่างถูกวิธี เราควรล้างมือทุกครั้งหลังอะไรคะลูก 1 ก่อนเตรียมและปรุงอาหาร ก่อนเราจะทำอาหารหรือหยิบจับอาหารเนี่ยนักเรียนต้องล้างมือก่อนนะคะ 2 ก่อนรับประทานอาหารนะแน่นอนเลย ก่อนนักเรียนจะทานข้าวทานขนมหรืออะไรก็ตามนะคะ ที่เป็นอาหารนักเรียนต้องล้างมือก่อนนะคะ ข้อ 3 ค่ะ หลังหยิบจับสิ่งสกปรกนะคะ นักเรียนไปจับสิ่งสกปรกต่างๆ มาไปเล่นมาไปเล่น ของเล่นอะไรก็ตามนะคะ นักเรียนต้องล้างมือก่อนนะคะ ข้อ 4 หลังการขับถ่ายก็คือหลังจากเข้าห้องน้ำนะคะ นักเรียนต้องล้างมือด้วยนะคะ ลูกทำให้เป็นนิสัยนะคะ ข้อ 5 ก่อนและหลังการสัมผัสผู้ป่วย ผู้ป่วยในที่นี้นะคะ ก็อาจจะเป็นผู้ป่วยเป็นไข้หวัดต่างๆนะคะ หรือนักเรียนไปเยี่ยมใครที่โรงพยาบาล นักเรียนก็ ต้องล้างมือ เดี๋ยวนี้นะคะ การล้างมือเป็นสิ่งที่ต้องติดตัวนักเรียนนะคะ พกเจลแอลกอฮอล์นะคะ เพื่อป้องกันอะไรคะลูก เชื้อไวรัสโควิด-19 ใช่ไหมคะ การล้างมือคือสิ่งที่สำคัญนะคะ ที่ทุกคนต้องทำในขณะนี้ค่ะ ทีนี้นะคะเราก็จะมาดู แผนภาพแสดงขั้นตอนการล้างมือกัน ไหนใครล้างมือไม่เป็นบ้าง ไหนใครล้างเป็นแล้วคะ มาดูขั้นตอนที่ 1 เลยค่ะ ฝ่ามือถูกันนะคะ ถูกันแบบนี้นะคะ ลูกตามภาพ ข้อ 2 ฝ่ามือถูหลังมือแล้วนิ้วซอกมือ ข้อ 3 ฝ่ามือถูฝ่ามือนะคะ แล้วนิ้วถูซอกมือนะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ ข้อ 5 เอาหลังนิ้วมือเนี่ยถูฝ่ามือนะคะ กำมือเบาๆแล้วก็ถูนะคะ ข้อ 6 ถูนิ้วหัวแม่มือโดยรอบโดยฝ่ามือกำแบบนี้นะคะ แล้วก็ทุกนิ้วเลยนะคะ ข้อ 6 ค่ะ ปลายนิ้วถูข้างฝ่ามือ เอาปลายนิ้วเราขูดข้างฝ่ามือนะคะ ข้อ 7 ถูรอบข้อมือด้วย แล้วก็ล้างมือด้วยรอบข้อมือด้วยนะคะ โดยใช้สบู่ค่ะ นี่ก็คือการล้างมือง่ายๆนะคะลูก ซึ่งนักเรียนก็สามารถทำได้ทุกคนแน่นอนนะคะ วันนี้เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการแปรงฟันแล้วก็การล้างมือไปแล้ว นักเรียนทำได้ใช่ไหมคะลูก แล้วก็คุณครูเชื่อว่าทุกคนสามารถปฏิบัติได้และก็สามารถสอนน้องๆที่บ้านก็ได้นะคะ วันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมพัฒนาการเรียนรู้ให้นักเรียนทำนะคะ เป็นใบงานนะคะ หน้าที่ 69 ข้อ 1 นะคะ ให้นักเรียนขีดเครื่องหมายถูกทับภาพที่เป็นอุปกรณ์ในการแปรงฟัน ง่ายไหมคะ ง่ายมากๆเลย อันไหนเป็นอุปกรณ์การแปรงฟันคะลูก นักเรียนก็แค่กาเครื่องหมายถูก อันไหนไม่ใช่ก็ไม่ต้องกานะคะ หน้าที่ 69 นะคะ เด็กๆต่อไปนะคะ เป็นเกี่ยวกับการล้างมือบ้าง ให้นักเรียนเนี่ยสังเกตดูแลรักษาความสะอาดของมือตนเอง แล้วขีดเครื่องหมายถูกลงในตารางตามความเป็นจริง มีทั้งหมด 5 ข้อ ล้างมือก่อนกินอาหาร นักเรียนทำเป็นประจำไหม ทำเป็นบางครั้ง หรือไม่เคยทำ ล้างมือหลังขับถ่าย ทำเป็นประจำไหม ทำเป็นบางครั้ง หรือไม่เคยทำ ให้นักเรียนติ๊กถูกนะคะลูก แค่หัวข้อหนึ่งนะคะ เนี่ยหนูก็ติ๊กแค่อันเดียว ทำตอนไหนบ้าง ทำเป็นประจำหรือเปล่า ทำบางครั้งหรือไม่เคยทำเลยนะคะ ข้อ 3 ล้างมือหลังเล่นกีฬาหรือออกกำลังกาย ทำไหม ข้อ 4 ล้างมือหลังหยิบจับสิ่งของที่สกปรก ทำเป็นประจำก็ติ๊กถูก ทำบางครั้งก็ติ๊กถูก ไม่เคยทำเลยก็ติ๊กถูก เลือกมาอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ข้อ 5 ล้างมือหลังทำความสะอาดบ้าน นักเรียนเคยทำไหม หรือไม่เคยทำเลย หรือทำเป็นประจำก็ติ๊กถูกเข้าไปนะคะ ลูกหน้าที่ 71 นะคะ ภาระงานของชั่วโมงนี้มี 2 แผ่นนะคะ ลูก หน้าที่ 69 และก็ 71 ค่ะ คุณครูหวังว่านักเรียนสามารถทำได้นะคะ สำหรับวันนี้ครูรถก็ขอขอบคุณนักเรียนมากนะคะ สวัสดีค่ะ